เช้าโชคดีครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้วัน ศุกร์ ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จิบกาแฟร่วมกัน กาแฟร้อนๆเพิ่มรสชาติ กระตุ้นจริงๆเลยนะฮะ อย่าตกขบวน เอ ไอ พี่น้องครับ ขบวน เอ ไอ มาแล้ว มันเก่งมาก มันปังมาก แล้วก็มันสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ มันจะมาทำให้เราแบบใช้แบบทุ่นแรงมากๆเลยนะ ในการทำงานของเราพี่น้องครับ นั้นเราต้องศึกษาเรียนรู้ ต้องลองมันนะ ต้องใช้มันให้เกิดประโยชน์นะพี่น้องครับ เพราะอะไร เพราะถ้าเราไม่ลอง เราไม่ใช้ เราไม่ทำให้มันเกิดประโยชน์นะ เราก็จะตกขบวน เหมือนอย่างในอดีตนะ พ่อแม่ของเราเนี่ย ไม่รู้จักอีเมล ไม่รู้จักอินเทอร์เน็ต ไม่รู้จัก Facebook ไม่รู้จัก ไลน์ ไม่รู้จัก TikTok เนี่ย เราก็จะเป็นรายต่อไปนะ ถ้าไม่รู้จัก ลองใช้ลองศึกษา เอ ไอ แล้วคิดดูว่า มันจะสูญเสียโอกาสในชีวิตมากมายขนาดไหนครับ เพราะฉะนั้น อย่าตกขบวนเด็ดขาดนะพี่น้องครับ ขบวน เอ ไอ